ก็เดี๋ยวใกล้เปิดฤดูกาลแล้วนะครับแล้วก็มีคิวงานคอนเสิร์ตของแอนอรดีก็จะอยู่แถวอีสานเราด้วย
ครับผม
ใช่แล้วค่ะ
นะครับ พี่น้องติดตามทั้งเพจแอนอรดีแฟนเพจนะครับ แล้วก็คิวงานของใจเกินร้อยที่เพจคณะหมอลำใจเกินร้อยใกล้สิซ้อมไงแล้วไปเป็นกำลังใจอ้ายเนี่ยเด้อ
ต่างคนกับต่างเหตุงานอยู่คนละฝากคนละฟังเลยค่ะเมื่อวานก่อนกับไปบุรีรัมย์อำนาจเจริญอุบลราชธานี
ครับผม
ขันมาอยู่น้ำกันแล้วมันสิบ่ได้เว้าคว่ำนี่เด้
เพิ่นขันอยู่บ้านเพิ่นคือเมาได้คักได้แน่ ขันไปขอนแก่นมันเสนมิดตักบ่บากหยังจะค้ำเลย
สั่ง
ขอนแก่นมีแต่คอยเว้าสารคามมีแต่เล่าเว้า
บ่แมนสั่งป้ายไฟไว้แล้วแอนอรดีสิเอาขึ้นเวทีแต่บ่ทันได้กล้าเอาขึ้นแหม่
เอา
มันเป็นใจยื้อยักยื้อยอนอยู่เป็นจังไดบุ
เจ้าของไปบ่ทันไปบ่ทันมาอยู่ ของไปกระไร
เอาแม่นโตสิบ่ไปใจก็อยู่คือเก่านั่นล่ะจ้า
เอ๊
แม่เราว่าเอาแต่สิไปบ่ไปเด้อมานั่งเฝ้าออกหักมาเดียวสันวะ
บ่ไปก็ซ้ำไปแล้วเนาะแม่เนาะเออ
เมื่อนี้ลูกไผ่มาบ่เฮ็ดแนวกินเลี้ยงลูกน้องเลย
มาเฝ้าเลย
มาเป่าเอาเลย
โอ้ย
วันนี้น้องหวนคืน อยากให้รู้ว่า น้องนี้ ไอ้ซุกไอ้จอยคิดถึงไอ้น้องแอบบ้านทางหากว่าไอ้รับฟังนั้นจะเป็นการเปิดเพลงนี่เป็นเสียงร้องของผู้สาวบ้านอายเองนี่เป็นเสียงร้องของผู้สาวบ้านอายเองขอฝากเสียงเพลงกล่อมแดนทุ่งลุยลายเมื่อเมืองกรุงเต็มทนเมื่อคนลวงคนเมืองหลวงหลายใจ อยากจะกลับมานาทุ่งลุยลายให้สบายหัวใจเมืองกรุงเมืองฟ้าน้ำตาฉันเคยหลั่งไหลอยู่นานๆไปหัวใจฉันคงแหลกลาน